วันนี้นะครับเรามาดูวิธีการตัดผมยาวนะครับตัด รองทรงสูงนะครับแต่ว่าผมยาวทำยังไงก่อนนะครับ เราก็หวีผมให้เรียบร้อยนะครับหวีผมนะครับ ผมยาวมากครับเอาไว้ประมาณหลายปีนะครับ อันดับแรกเราก็หวีผมเรียบร้อยแล้วก็ตัดเลยครับ เอากรรไกรนะครับ ผมจะตัด ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เราจะได้ขึ้นทรงง่ายๆนะครับ ตัดรอบศีรษะไปเลยนะครับ ผมยาวการตัดผมยาวนะครับ ถ้าผมเยอะผมยาวเราก็ตัดส่วนที่ยาวออกก่อนนะครับ ตัดส่วนที่ยาวออกก่อนนะครับ ระวังใบหูด้วยนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ข้างหู ท้ายทอยนะครับ ตัดให้สั้นไปเลยนะครับ ครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ออกมาประมาณนี้ ส่วนด้านบนนะครับส่วนด้านบนถ้าเราจะ ตัดด้านบนออกบ้างก็ได้นะครับหรือจะขึ้นทรงไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะตัดด้านบนออก ก่อนนะครับเดี๋ยว ตัดให้สั้นบ้างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเอาทรงนะครับนี่ตัดแค่ความยาวออกก่อนนะครับ ตัดแค่ความยาวออกก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ ตัดความยาวออกก่อน ความยาวออกก่อน หวีลงมา ตัดออกให้หมดครับความความยาวนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับตัดออกไปเลย ให้อยู่ประมาณคิ้วนะครับด้านหน้านะครับประมาณคิ้ว ครับต่อไปก็ขึ้นทรงได้เลยนะครับใช้กรรไกรใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ ไปขึ้นทรงได้เลยครับใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ เราจะไม่รองฟันเบอร์หนึ่งครับเราจะตัดขาวไปเลยนะครับรองทรงสูง สั้นนะครับรองทรงสูงสั้น ขึ้นทรงได้เลยนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ เกือบไม่ได้เลย ได้แล้วครับเกือบตัดไม่เข้าเลย <laughs> แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นรองทรงสูงนะครับเป็นรองทรงสูงนะครับ ตัดไปด้วย ตัดความยาวไปด้วยขึ้นทรงไปด้วยนะครับ ตัดความยาวออก ขึ้นทรงพร้อมกันนะครับตอนนี้ขึ้นทรงท้ายทอยนะครับ ขึ้นทรงท้ายทอยนะครับ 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 เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งทีนี้เราเอาความยาวออกไปด้วยนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวออกไปด้วยนะครับ